สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ขอต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องสาวดำปารวยเย็นจิตพอดีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันเข้าพรรษานะคะ ไม่ทราบว่า บ้าน เอฟ ซี ของสาวดำทุกจังหวัดทุกภาค นะคะ เป็นอากาศเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนที่บ้านของสาวดำนะคะที่ อำเภอแวงน้อยค่ะ บ้านละหานนาอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เป็นบรรยากาศแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แล้วฝนก็จะตกเอ่อ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแรงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแรงค่ะ ชุ่มฉ่ำเหลือเกินนะคะ สดชื่นนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ทุกๆท่านก็คงจะเป็นเหมือนกันเนาะถ้าบรรยากาศแบบนี้เรานี่สดชื่นแน่นอนค่ะ วันนี้วันเข้าพรรษานะคะ จิตใจแจ่มใสนะคะ เริ่มต้นชีวิตของเราใหม่จากการเริ่มทำบุญวันนี้ นะคะ ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ขอให้ทำได้ เฉพาะ สามเดือนนี้นะคะ เฉพาะเข้าพรรษาเนี่ยนะคะสามเดือนเนี่ย ถ้าใครทำคุณงามความดีได้ครบสามเดือนเนี่ยนะคะคนคนดื่มเหล้าก็เลิกดื่มเหล้า คนสูบบุหรี่ก็เลิกสูบบุหรี่ คนอ่า อ่าอะไรล่ะ คือคนอารมณ์ร้อนก็เลิก เป็นคนอารมณ์ร้อน สาวดำคิดว่าน่าจะสมหวังไปทุกประการเนาะ ค่ะ ก็ทำลองทำดูนะคะ ถ้าใครใครทำได้ลองทำดูนะคะ ใครพอที่จะทำได้ แต่สาวดำคิดว่ามีไม่น้อยเลยทีเดียวคนที่ทำได้ นะคะ สาวดำก็มีญาติ มี ญาติญาติพี่น้องนะคะที่อ่าอยู่ใกล้ใกล้ชิดกับบ้านน้องสาว สามเดือนเนี่ยเขาจะเข้าพรรษาเขาไม่ดื่มเลยทั้งๆที่เป็นคนดื่มจนหัวปักหัวปั๊มบุหรี่ก็สูบวันละสามซอง ทำไมเขาถึงทำได้ อันนี้ก็เป็นก็เป็น อ่าก็เป็นเรื่องราวที่สาวดำจะนำมาเล่าให้ท่านฟังว่า อย่างอื่นไม่สำคัญสำคัญที่จิตใจเท่านั้น นะคะ เราเอาชนะจิตใจตนเองได้ ในเรื่องหนึ่ง เรื่องสองสามสี่ห้าเราก็ต้องเอาชนะตัวเองได้จำคำสาวดำพูดให้ดีนะคะ อันนี้เป็นความจริงใครทำได้ก็จะ ดีกับตัวเองนะคะ แล้วเขาจะหน้าตาโอ้ยเขาจะหล่อขาวหล่อนะคะ พูดจาเพราะมีสัมมาคารวะ นะคะนะคะบอกชื่อได้เลยค่ะ นั่นก็คือ ลูกทวัฒนะคะ คือก็จะเรียกสาวดำว่าคุณแม่ คุณแม่ก็จะเรียกเขาลูกทุกคำลูกทวัฒ แต่ถ้าไม่ใช่เข้าพรรษา เขาจะดื่มเช้าดื่มเย็นบุหรี่วันละสามซอง แล้วผอมแห้งนะคะ แบบคือคือเป็นคนละคนเลยเหมือนไม้ตะเกียบเดินได้เลยค่ะท่านผู้ชมถ้าไม่ใช่เข้าพรรษา ถ้าเข้าพรรษาเขาจะหยุดปั๊บของเขาเองเลยนะคะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะจึงนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่านี่คือ ความจริงที่สาวดำเคยเห็นนะคะว่าเขาทำได้จริงๆแล้วหน้าตาก็ หล่อสูงขาวโปร่งพูดจาเพราะมันผิดไปคนละคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่ เคย เคยทำอะไรทุกอย่างก็แล้วแต่สาวดำไม่ทราบแต่วันนี้ขอให้ท่านเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองมาในทางที่ดีก็คือ เลิกดื่มเหล้าเลิกสูบบุหรี่ นะคะ อ่าแล้วลองแล้วคุณก็ดูซิว่าจะมีคนทักไหมว่าทำไมหน้าตาดีขึ้นนะคะความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะคะ ค่ะแล้วสาวดำก็มีเรื่องจะมาบอกเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อเมื่อวานนี้สิค่ะเมื่อวานนี้นะวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ปู่โอเล่พ่อปู่โอเล่แล้วก็ เอ่อ พระน้องนะคะ ที่ท่านได้ จำจำวัดหรือเจาะจำศาลาหรือจำกระท่อมก็แล้วแต่ท่านจะนั่นเนาะเห็นแล้วนะเนาะ ท่านฝันดีมากเลยค่ะแล้วอีกอย่างเมื่อวานนี้สาวดำจะเล่าให้ฟังนะคะ นี่เป็นความจริงจากปากสาวดำนะคะที่เมื่อก่อนนั้นสาวดำจะเคยฝันใช่ไหม สาวดำจะเคยฝันว่ามีมีมีคนมากระซิบใช่ไหมคะ มีคนมีคนแก่มากระซิบสาวดำที่บอกว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ออกหนึ่งเจ็ดนะคะ งวดเมื่อเงื่อนเมื่อที่ผ่านมามากระซิบบอกว่าห้า สามเจ็ดก็ ออกอะไรล่ะเจ็ดสองห้า นะคะถ้าท่านกระซิบบอกว่าเป็นห้าสองเจ็ดก็ถูกเต็มๆใช่ไหมคะ ทีนี้สาวดำเมื่อวานนี้สาวดำก็ไปอยู่กับช่างฝนก็ตกอย่างนี้แหละค่ะเพราะสาวดำ อ่าหลายๆท่านคงจะเห็นคลิปแล้วเนาะ สาวดำก็ ไปช่วยเขายื่นยื่นหญ้าให้กับช่างที่อยู่ข้างบนน่ะ ยื่นหญ้า ทีนี้สาสาวดำก็ยืนอยู่ตรงตรงเสาใช่ไหมคะ เสาตรงด้านห้องที่พ่อปู่ สามแปดเก้าจะจะจะนอนหรือว่าจะเอาไว้ไว้ไว้เป็นห้องพระของท่านนั่นแหละค่ะไว้เป็นพระ ที่ท่านจะจัด แล้วสายตาสาวดำก็มองมองเห็นที่อยู่อยู่ที่เสานั่นแหละค่ะ อยู่ที่เสานั่นห้าแปดสวยสวยสาวดำก็เรียกช่างมาดู บอกว่าเอ้าช่าง เนี่ยนะคุณแม่เห็นเลขห้าแปดสวยมากเลย เฮ้สงสัยไม่รู้ว่าหวยใหญ่หรือหวยฮานอยเนาะสาวดำก็พูดอย่างนี้ก็มาดูกันหมดละค่ะปรากฏว่าฮานอยออกห้าแปดค่ะเมื่อวานนี้ แล้วสาวดำก็สติมันจะบอกนะคะว่าโอ้ทำไมวันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วหมายถึงสาวดำพูดเมื่อวานเนี้ย ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นอ่า ยังไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ทรงศีลมากระซิบบอกเลย สาวสาวดำพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอสาวดำพูดอย่างนี้ปุ๊บ สาว พาน้องเดินมาก็เลยสนทนากันว่า เออ <coughs> จะทำทางหนทางเดินไปห้องน้ำ <coughs> ขอโทษจากที่ที่กระท่อมเก่าของท่านที่ว่าให้ให้พ่อปู่โอเล่ท่านท่านอยู่กระท่อมหลังนั้น เสร็จแล้วสาวดำก็เลยคุยเรื่องว่าเอออันอันอาจารย์ ทำทำถนนตรงไปนี่เนาะนี่ทำเดินไปนี่แหละ แล้วตอนนี้ฝนก็ตกคนคนลูกพี่น้องลูกหลานหรือช่างเขาก็ อาจจะไปดำนาเขาแหละตอนนี้เร่งดำนานะคะเร่งดำนา บางคนไม่มีไม่มีไม่มีกล้าไปดำเขาก็ไถหว่านเลย นะคะ ทีนี้ สาวดำก็เลยพูดเรื่องพอเรื่องนี้แล้วก็มาเรื่องว่าเออจะทำเอาถังตั้งน้ำอะไรไว้ยังไงก็คุยกันนะคะสนทนากัน ทีนี้สาวดำก็พูดเรื่องนี้แหละว่าเออยังไม่เห็น ผู้ทรงศีลหรือว่า อ่า อ่าตาคนแก่ๆที่ไปกระซิบข้างหู นะคะเมื่อคืนนี้ท่านมากระซิบข้างหูสาวดำเลยค่ะ ท่านมากระซิบข้างหูสาวดำเลยท่านผู้ชม นี่สาวดำที่พูดนี่ตื่นขึ้นมาก็ยังไม่ได้ไปเล่าให้ใครฟังเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยนะคะเนี่ยก็เลยนึกขึ้นได้อ๋อตอนนี้สาวดำไป มาที่ตลาดอำเภอแวงน้อยค่ะนะคะ มามาหากับข้าว ไปถวายพ่อปู่โอเล่และ พระอาจารย์ค่ะท่านอยู่กันคนละหลัง สรุปแล้วก็คือหมู่คณะของพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งท่านท่านมามาไม่ทันนะคะหมายความว่า จุลหุกซึ่งพ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกวันที่ยี่สิบ เอ็ดตอนกลางคืนตอนค่ำเช้ายี่สิบสองก็มาสั่งการ ก็ยี่สิบสาม ก็ไม่ทัน ก็เลยต้องเป็นยี่สิบสี่ก็ทันตามที่ท่านเห็นนั่นแหละค่ะก็ได้แต่มุงหลังคาเสร็จก็เลยตัดสินใจทำทำตรงเนี้ยให้เป็นอ่า ให้เป็น ไม่เรียกว่ากระท่อมหรอกเนาะเรียกศาลากระท่อมเนาะ เพราะว่า พระอาจารย์ท่านก็จะนอนอีกอ่ามุมหนึ่ง อีกที่หนึ่งก็จะวางของวางอะไรเผื่อญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาท่านไปก็คิดว่าจะเทพื้นปูนค่ะ เอาก็มันมันมันก็ใหญ่อะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็จะเทพื้นปูน ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมไปหาหรือว่าไป อ่า ไปใส่ จังหันเช้าก็จะได้มีที่นั่งนะคะก็เลยตัดสินใจจะต้องเทปูนค่ะ คือต้องเทปูนอย่างเดียวท่านผู้ชมเทปูนแล้วก็จะต้องช่วยกัน ทำทางเนี่ยสาวดำเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยกับ กับตอนที่ไปสร้างวัดธรรมนาคาเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะพ่อปู่ก็บอกว่าให้ลูกสาวเป็นคนออกแบบสร้าง แต่เพียงผู้เดียวสาวดำก็ออกแบบเองสร้างแต่เพียงผู้เดียวหมายความว่าผู้ออกความคิดความอ่านจ้างจ้างจ้างอะไรเงี้ยแหละค่ะนี่ก็เหมือนกันท่านก็มาเลือก นะคะส่วนของสาวดำท่านก็เลือกให้แล้วอยู่อยู่อยู่ไปอีกมุมหนึ่งโน้นค่ะอยู่ไปอยู่ตรงธาตุของน้องโตโต้นะคะอยู่กันคนละฝั่งเลยนะคะ ทีนี้ตัวเลขท่านมากระซิบบอกท่านผู้ชม ท่านมากระซิบบอกค่ะแต่สาวดำไม่รู้หรือเปล่านะคะว่าจะออกไหมนะคะ ท่านกระซิบบอกว่า แปดสองสี่ แล้วทีนี้สาวดำตื่นขึ้นมาก็ไปเข้าห้องน้ำก็นั่งทบทวนถ้าสิ่งไหนไม่จริงสาวดำจะจำไม่ได้ท่านจำไว้นะคะ แล้วทีนี้ สาวดำก็เออนั่งตื่นขึ้นมานั่งนั่งแล้วก็เลยคุยกับยาย่าว่าเออ ยาย่าตรงนี้แหละที่พ่อโตโต้ของลูกนอนว่างั้นเสร็จแล้วสาวดำก็เอนตัวลงก็นอนอีก ฝันมาบอกค่ะท่านก็มาบอกอีก นะคะมาบอกอีกว่า หมุนเอา อาจจะเป็นอ่า แปดสองสี่หรือเป็นสองแปดสี่อะไรอย่างเงี้ยที่ท่านพูดนะคะก็หมายความว่าท่านพูดแบบนี้จริงๆค่ะ แล้วสาวดำก็ตื่นขึ้นมาก็ไปตีไปตี ตีสี่ละ ตีสี่นะคะอากาศอากาศก็หนาวก็เย็นมากจะอาบน้ำโอ้ยทำไงดีนับแล้วนับอีกนับหนึ่งถึงสิบตักน้ำราดหัวเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะก็คือสาวดำมาเล่าให้ท่านฟังนี่คือความจริงค่ะ คือท่านผู้ทรงศีล คน คนแก่ที่เป็นผู้ชายมาบอก อย่างนี้แหละค่ะนะคะบอก บอกอ่าแปดสองสี่นะคะ แต่สาวดำไม่ทราบนะว่าจะออกไหมแต่สาวดำ ฝันนะคะ ฝันอย่างนี้จริงๆแล้วก็ เอฟ ซี ของสาวดำคงจะทราบดีนะคะว่าสาวดำนี่ฝันจริง บอกตั้งแต่ก่อนเลขออกว่าแบบไหนแบบไหนน่ะนะคะ ลองลองดูนะคะเดี๋ยวสาวดำจะไปเขียนใส่กระดาษให้นะคะ คิดว่าวันนี้ออกไปหา อ่าหลวงพ่อหรือ อ่าหลวงพ่อโอเล่แล้วก็ไปหาพระน้องอีกุฏินึงนั่นก็ ดูไปดูดูนะคะว่าท่านจะฝันดีอะไรไหม นะคะ โอ้โหฝนดีจังเลยค่ะท่านผู้ชมขอทุกๆท่านโชคดีค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะที่สาวดำเน้น ลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะซึ่งเป็น สลากกินแบ่งของรัฐบาลเราต้องช่วยอุดหนุนรัฐบาลนะคะที่สำคัญเราจะต้องอถูก เลขถูก รางวัลไม่ต้องกลัวโดนโกงนะคะอ่านะคะ งวดนี้แหละเป็นงวดที่ ฟันธงกันนะคะว่า จะออกตัวไหนรอเลขฟันธงของพระน้องท่านบอกว่า ท่านจะจะเอ่อ ท่านจะอยู่ที่กระ ศาลาหลังใหม่ แล้วท่านจะได้อะไรหรือเปล่ายังไงนั้นฟันสาวดำก็จะได้รู้วันนี้ละค่ะออกถ้าท่านฝันหรือว่าท่านจะฟันธงตัวเลขให้ก็จะเอาลงให้แฟนคลับวันนี้นะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ